ทำไมต้องมาติว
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 ทำไมต้องมาติว จิตรกรรมเป็นยังไง มาติวก็เหมือนเรามาเปิดสนามอะ มาเห็นว่าคนอื่นเขาทำงานยังไงอะไรเงี้ย มาดูแนวทางเขาว่าเป็นยังไง
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้
คือบรรยากาศแบบนี้เราไม่เคยเจอแล้วทีนี้เรามาติวเราได้รู้สึก ถึงความแบบว่าที่เขาติว เพื่อที่เขาอยากจะให้เราติดจริงๆเขาแบบ
เข้ามาติวก็ได้อะไรหลายอย่างอะแบบตอนแรกเราไม่เข้าใจอะไรพอมาที่นี่มันก็กระจ่างมากขึ้นอะไร
ปังปัง พี่ไม่ได้มาติวกันเล่นๆนะคะ มาติวอ่ะก็เหมือนกับเรามาฝึกกันแหละฝึกทำงาน ติวยังไงก็สอบอย่างนั้น
ที่หนูมาติวเนี้ยหนูแบบ รู้ว่าตัวเองมีพื้นฐานน้อยไม่ค่อยเก่ง
ไม่ได้โม้อยากรู้ก็ลองมาดูเองดิ
จริงอะปะเนี่ย
ที่มาเนี่ยไม่ได้ตังค์นะ มาด้วยใจ คือทุกคนแหละ ถ้าเกิดเราอยากมาสอบอ่ะเราก็ลองมาดูสถานที่จริงอ่ะ เราจะเข้าที่นี่เราก็ต้องมามาลองติวดูที่นี่มาอินกับสถานที่ อินกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยถึงจะได้รู้ว่าทำไม
น้อง แรก
ก็เลยรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่มันไม่เคยมา
มาติวกันเยอะๆนะ เพราะว่า เราตั้งใจทำเพื่อนาย สู้ๆครับ
ติวแน่นอน